หลังจากที่ทำโซลาร์เซลล์มาหลายวันเจ็บหลังปวดเอวปีนขึ้นปีนลงนะครับ คลิปนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มามาชมด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับผม
นี่นะครับ มาชมโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เพิ่งต่อระบบเสร็จ ตอนสี่โมงครึ่งแดดไม่ค่อยมีนะครับ ข้างนอก แดดบ่ค่อยมีครับค่ำแล้ว ตอนนี้จะกินแอมบ้านอยู่นี่ครับ แอมกว่าๆแอมกว่าๆไฟในร้านเราเนาะ แล้วกินจากโซลาร์เซลล์ สี่แอมป์นะครับ สี่แอมป์เลย นี่ ถ้ากลางวันนี่จะไม่กินไฟบ้านเลย นะครับ อันนี้ไฟจากโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้ อ่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้ในร้านได้ครับ และตรงนี้ก็ ไฟบ้านครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับผม ไฟบ้านก็กินอยู่นิดหน่อยครับ นิดเดียว นะครับ อืม นี่ครับ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่ระเบิดนะครับ อ่ะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ระบบก็ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น stabilizer นะครับ คุม คุมแรงดัน แล้วก็แยกโซน ใช้ในบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้ไฟบ้านครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้ในร้าน เฉพาะในร้าน ถือว่าสำเร็จนะครับ หลังจากที่หมกมุ่นมาหลายวัน นะกระแสนิ่งๆเลย กินแค่นี้ครับ อันนี้กินจากแผง แดดไม่มีกินไปสี่แอมป์สุดยอดแล้วครับ ผลิตไฟได้สี่แอมป์ น่าจะโออยู่นะ
สองประตูนี่แหละหนูมันแพง
นี่แอร์ตัดแล้วครับ นี่ไม่กินแอมป์เลยครับนี่ อันนี้กินไปแค่สองแอมป์กว่า ไฟในร้าน ส่วนตัวนี้ไฟ ตัวนี้ไม่กินเลยครับ ตัวนี้เป็นไฟจาก การไฟฟ้านะครับ โอเคนะครับ อืม ใช้ได้ดีเลยครับผม เรามาดูภายในตู้กันนะครับ มาดูภายในตู้กัน นี่ นี่นะครับ ภายในตู้ อันนี้ประกอบเองนะครับ ทั้งหมดเลย นี่พัดลมเป่าเย็นๆเลย นะครับ อุ่นๆ เย็นๆเลยไม่ร้อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำ ที่กันจิ้งจกตรงนี้ไม่ให้ลง อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตตอนตอนแสง ตอนมีแดดจัดๆนะครับ นี่ แสงแดดประมาณนี้ครับแสงแดดไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ใช้แผง สี่แผง สี่แผงเองนะครับผม เออเดี๋ยวจะมารีวิวตอนแดดเยอะๆกลางวันอีกทีหนึ่ง แผงรุ่นนี้ ทำโวลต์ได้ เต็มที่ร้อยกว่าโวลต์นะครับถ้ามีแสง ตอนนี้ทำได้อยู่ประมาณแผงละเจ็ดสิบห้าโวลต์แปดสิบโวลต์อยู่ประมาณนี้ครับแสง เมฆครึมๆ นี่พระอาทิตย์เห็นแค่นี้ครับพระอาทิตย์ ดวงแค่นี้เอง
มันไม่หลุดนะ
นี่ระบบไฟแล้วก็
ก็รอขึ้นก็เก่าเติบอยู่ได้ล่ะ
แอร์เย็นสบาย กลางวันนี้เปิดใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์
ไล่ไปได้ละฮะ
โซลาร์เซลล์บ่
ครับ
มัดสามหมื่น
โอ้
<laughs> ซ้ำเขาสูบน้ำละ ร่วมไปร่วมมา โอ้ตัดงามเลย
เออคาดอยู่ฟีเออฝีมือฝีมือเติบอยู่
เจ้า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  เออเออ วันนี้เขาเชื่อมอีกจังน้อยเด้อเอาเบอร์เบอร์สองหน่อยมาเชื่อม อืม ไทยตัวมีสายก็ได้แบบนี้ใส่รถ มันสีเกี่ยงตัวมีสายมันสีเกี่ยงกว่า
คุณอยู่ทงไหนโทรมา